เรามาแล้วครับนักมวยคนนี้โอ้โหมาซ้อมมาชกกระสอบทราย คุณผู้ชม สวัสดีค่ะยูกิเด็กยูเองค่ะ และในวันนี้รู้โลกไม่คิดอย่างมีเหตุนะคะ ก็มีการทดลองสนุกๆมาฝากคุณผู้ชมถึงบ้านอีกแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะการทดลองยูกิจะเกี่ยวกับเจ้านี่เลยค่ะ ถังน้ำที่เต็มไปด้วยลูกปัดนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่กระสอบทรายของยูกินะ แต่วันนี้ค่ะยูกิจะเสกอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ สังเกตบริเวณผิวของลูกปัดให้ดีนะคะ พื้นผิวของมันค่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม พร้อมนะ พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ เฮ้ย มาได้ไงอะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงงงแล้วล่ะค่ะว่าเจ้าลูกเนี่ยปิงปองอะมันมาได้ไง ทั้งที่จริงๆเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลย บอกหวยหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นไปชมกันเลยค่ะ สารทั้งสองประเภทนะคะ มีความหนาแน่นค่ะ เรียงจากน้อยไปหามากเลยเนี่ยก็คือเจ้าลูกปิงปองตามด้วยลูกปัดนั่นเองค่ะ การที่เราเขย่าขวดลูกปัดนะคะ ให้ลูกปัดนะขยับตัวได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ จนทำให้ลูกปัดทำตัวเป็นเหมือนนะคะโมเลกุลของของเหลวค่ะ คราวนี้ค่ะ เมื่อเขย่าไปเรื่อยๆค่ะ ของที่มีความหนาแน่นกว่านะคะ อย่างลูกปัดเนี่ยก็จะจมลงไปด้านล่างค่ะ ส่วนของที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าอย่างลูกปิงปองค่ะ ก็จะลอยขึ้นมา ราวกับว่าเจ้าลูกปิงปองเนี่ยน้ำหนักเบามากๆ แล้วก็ลอยทะลุลูกปัดขึ้นมาเลย และนี่ค่ะคุณผู้ชมคะก็อาจจะเป็นทริคนะคะ ที่นักมายากลหลายคนเนี่ยเอาไปเล่นก็ได้ เพราะฉะนั้นหลายคนมองไม่ทันจะทำให้ดูอีกรอบนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ค่ะยูกิแอบใส่นะคะ ลูกปิงปองค่ะ ไว้ใต้ฐานล่างสุดเลยนะคราวนี้ล่างสุดของขวดเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกปิงปองเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ข้างบนได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ย เห็นไหมคุณผู้ชมง่ายแค่นี้เองค่ะ ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เรื่องนี้ค่ะทำให้เราได้รู้ว่าหลาย ๆ ครั้งที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยจะทำให้ของที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินค่ะ ที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าพ้นแผ่นดินขึ้นมานั่นเองค่ะ เนื่องจากแผ่นดินไหวค่ะ ก็เปรียบเสมือนลูกปัดนะคะ ที่อยู่ในขวดที่เราทำการเขย่านั่นเองค่ะ และของหรือว่าสสารนะคะที่อยู่ใต้ดินและมีความหนาแน่นที่น้อยกว่าค่ะ ก็จะโผล่ผุดขึ้นมาบนพื้นดินนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนนะคะสามารถทำได้ง่าย ๆ แบบนี้ที่บ้านค่ะ การทดลองสนุกๆนะคะ ในครั้งหน้าจะเป็นอะไรค่ะ ติดตามชมได้สำหรับในวันนี้นะคะ รู้รอบวิทย์คิดอย่างมีเหตุ แล้วก็ยูกิเด็กยูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ อันยอง